สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาอยู่เตาเนาะพี่น้อง ขนมโตเกียวใส่หวานใส่เค็มพี่น้อง
แซ่บเด้อครับ แซ่บเด้อ
แซ่บเด้อ เฮ็ดแป้งมาหลายปานใด เฮ็ดแป้งมาหลายปานใด
4 โล
4 โล 4 โลนี่เฮ็ดขนมได้จักอัน โอ้ ฝีมือแท้ เฮ็ดได้จักก้อนพ่อใหญ่
ได้ 200 ก้อน
4 โลนะ 200 ขึ้นเนาะ ก้อนละเท่าไหร่คะนี่
อันละ ไม่ใช่ก้อน อันละ
อันละอันสี่เนาะ
เออ อันละ 10 บาท
อันละ 10 บาท 200 ก้อนพี่น้อง พี่น้องคิดคำนวณนะ ใส่ไข่เป็ดบ่
แล้วแต่
มีไข่ไก่ก็ใส่ ไข่หยังก็ใส่เนาะ
ละ 10 บาทครับ
10 บาทครับ สองก้อน
ใส่หยังครับ ปูอัดฮอทดอก
มีปูอัด มีฮอทดอกพี่น้อง
ใส่ไข่ใส่หวาน เอาตัวนี้
ใส่ไข่
ไข่
นี่ใส่ปูอัด ใส่
ไข่กับหยัง
ฮอทดอก
ปูอัดก็ตัวนี้ก็ได้ ตัวที่แล้วแล้วไข่ที่กินยากได้
ได้จ้า เร่งไฟก่อน
ตัดเลย
อันละจักอันนี่
อันละ 10 บาทจ้า
เอาจักสองม้วนเลยค่ะ
ใช่ละจ้า
ใส่เนี่ยค่ะ
อันนี้ฮอทดอก
สองอัน
ครบไหมน่ะ
ไปแล้วมีปัญญากลับมาเข้าให้เอาแบไปรับ ไปเพื่อกลับบ้านก็ได้
พอดีช่างภาพมาพอดี
เนี่ยเขาขายมอเตอร์ไซค์
นะครับ
อันนี้ก็กันนะเฮียงนี่
อ๋อ ไปขายข้างถนนเอา ผ้ายางคลุม
10 บาทฮอทดอกสองอันเลยพี่น้อง แป้ง4 โลพี่น้องได้200ชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ ครับคลิปนี้แล้วพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ คลิป เมนูสร้างอาชีพเมนูสร้างเงินเนาะพี่น้องเนาะ ฝากไว้ส่ำนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ